Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับอยู่กับผมเจน อยู่เกม Minecraft เหมือนเดิม วันนี้เรามาตามล่า ตามล่าอะไรดีพี่วันนี้ ตามล่า ตามล่า ตามล่า
Enderman กัน
เพื่อไป อึเพื่อไปไหน อึ
Ender World ครับ
อึอือคืนนี้เราจะไม่หลับไม่นอน เราจะหา Ender มาอีกแล้วมันจะมาเยอะเกินไปไหมไหนอีกวะอยู่ไหนวะ มันฟาร์มเวลดีมากเลยพี่พวกเนี้ย
เหรอ
เออ
อะไรธนูเฉียวหน้ากูวะ
<laughs> เฮ้ย กูยิงไกลมากเลยอะพี่ก้องดูดิธนูผมยิงไกลมากเลยอะ
เออ เอ๊ะแต่ปืนพี่สวยกว่านะ
ไปทุกคนไปไปพี่ก้องไปพร้อมแล้ว
เดี๋ยวนะกูดูแป๊บเช้าเหรอ
เช้าแล้ว
อ้าวเช้าเลยแค่
ไปพี่ก้องผมพร้อมละ
เล่นปลากันเลย
อ่ะทำไมวะอ๋อพี่เปล่าวันผมเรามาพร้อมกันครบแล้วนะเตรียมของครบแล้วนะเตรียมไม่ต้องบุกกลางกลางคืนไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ก้องข้างหลังว่ะ
ทางนู้น
เฮ้ยดวงดีอ่ะเหมือนจะมีสิทธิ์ดวงดีอ่ะกูไม่ต้องทำทางเพิ่ม
ทางนู้นว่ะ
โอ้ยเหี้ย
เหมือนกูไม่ต้องทำทางเพิ่ม
ก็เดินไกลๆกันอ่ะเดินไกลเหี้ยๆเลยแล้วก็ค่อยปาใหม่เหมือนที่เราเล่นในมือถือไง
แล้วกูถือขวานไว้ทำไมวะเนี่ย
เอาปลาอีกลูก
ดิ่งลงเลยดิ่งลงดิ่งดง <laughs> ลงเลยอะแต่จ้อย
อุ้ย โป๊ะเลยไม่มันยังไม่ถึง
ต้องเป็นหมู่บ้านเชื่อไหมพี่มันเป็นหมู่บ้านน่าจะหมู่บ้านเราแน่เลยพี่
ตามมาตามมา เออกูก็ขนลุกอย่างนั้นอยู่ไม่ได้
เฮ้ยทำไมทางมันเริ่มคุ้น
ก็แถวหมู่บ้านนะคุณ
ๆเหรอ
เออแถวหมู่บ้านเราเนี่ยเอง
เออว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยผมบ้านไอ้ซีนั่นนี่ว่ะไอ้นั่นไงใช่ด้วย
ใช่เหรอ
ใช่กูเห็นทางสะพานที่เจ็ดสร้าง
ดูไง
ไม่อันนั้นมันอันนี้มันโจร <chuckles> เอ๊ะหรือหมู่บ้านวะ
เหรอ
หมู่บ้านหมู่บ้าน
หมู่บ้านนี่หว่า
นั่น
กูซับซึ้งในการกูน่าจะเดินจากไอ้นี่มานะลำปางที่พี่อาจจะดิ่งตรงนี้ก็ได้นะ
เหี้ย เราอาจต้องขุดหลุมบ้านใครสักคนไอ้เหี้ย
อาจจะใช่ก็ได้
ใช่เหรอไม่ใช่
เอออาจจะเป็นว่าต่อไป
ตามมาตามมาตามมา
ไก่ว่ะเอ้ย
ถ้าใช้นี่กูว่าดีเลยเหี้ยสนุก
หนุกเหี้ยนะ
หลบเหี้ยอะไร
หนุกเหี้ยนะ
ขุดลงไปใต้ดินบ้านใครสักคนไอ้เหี้ย
แหลกคูณสองดิไอ้สันแหลกคูณสองนะวุฒแหลกคูณสองแหลกแล้วแหลกอีกนะผมไว้ก่อน
ไปเลย
ตามมา
พี่เรารู้ไหมเราลืมอะไรวะพี่
ลืมอะไร
เข็มทิศว่ะ
ช่างแม่งเลย
ช่างแม่ง
พุ่งก็ยิงกูจ้าง
เอ้ย
ก็รู้อยู่ยิงกูไม่เข้า
กีตาร์มันควรเลยสัตว์
creeper creeper ใช่ไหมโอ้โหสามตัวนี่กูวิ่งเลยนี่ กูวิ่งเร็วนี่สามตัวนี่
อะไรวะ
creeper
โอ้พาวอตไปนะ
โอ้ตามไฟมาโอ้ตามไฟมาตามไฟมา
อืม เข้าใจแล้วโอ้โห creeper สามตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยกล้องระเบิด
เฮ้ยอืมกูจะตาย
วิ่งแล้วไม่สนใจแล้วไอ้ยีสุส
ไอชิบหายละพี่เราจะใช้เรือแล้วเราพี่
อืมทำไมวะ
โอ้ โอ้โอ้เหี้ยไอ้อ่ะ
วูดไม่มีเรือ
ฮะอ๋อกูมี
โอเคงั้นไปเลยวุฒเนี่ยเตรียมตัวเลยเอ้ยตัวอะไรวะพี่ก้องลาม้าเหรอ <laughs> มันขาวอื้อเลยพี่
เดินชมจันทร์
อะไรมึง <laughs> อะไรมึง
อะไรวะ
อยู่ๆก็เดินชมจำอะไรของมึงวะ
กูอึ้งเลย มิติวาร์ปนะ
แต่ลองปลาดิเอ้ยไม่ใช่
กุดกุนตีนะ จะปลาอะไรตอนนี้มีปลาที่สูงเหอะ
สลามเหี้ย
สรุปแม่งดิ่งดิ่งนะ
น้ำตากู
ดิ่ง
เสียเวลา
ไหลนะ
โลกไปเลย
ลง
เฮ้ยชิบหายแล้วขึ้นยังไงล่ะครับพี่นี่ กูขึ้นไม่เป็นแล้ววะ
ไปเลยเหี้ยดิ่งลงโลกไปเลย
อ้อมไหมอ้อมเหอะ ขี้เกียจเดินขึ้นเขาอะ หมาใครวะ
อ๋อได้ยินเหรอ
อ่าช่วยด้วย
เสียงแมวบ้านพี่เองอะ
โอ้ย
อะไรอะไรนะ
แมว
แมวบ้าอะไรวะ แมวบ้าอะไรแล้วอ๊อกอ๊อกอ๊อก
มันต้องสูงขนาดไหนวะเนี่ย
ขึ้นได้แล้วอุ้ย
เฮ้ยเหี้ย
โอ้มันสูงอีกเหรอ
ไม่จะตามมันไม่ได้ไอ้เหี้ยนี่อย่ามาโทษเวร
ก็ยิงสิมีธนูยิงยิงมันเลย ชื่อไหมพี่ผมไม่มีไม่มีไม่มีที่ขุดผมใช้ใช้ดาบขุดแล้วอ่ะ
เฮ้ย เหยียดแม่งเอ้ยเกี้ยวกูกวนสัตว์
อะไรของมึงนะเนี่ยฮะซัด
ช้าช้าแล้วจะช้าแล้วจะช้าแล้ว
แม่งตามติดกูได้ไอ้เหี้ย
จะช้าแล้วจะช้าแล้วใจเย็นเพื่อน
อืม creeper สองตัวอยู่ในถ้ำเลย
โอ้ยสัตว์
ใช่ <laughs> โอเคผมกำลังขึ้นไป
อ่าพี่อยู่ข้างบนละ
กำลังใช้เอ่อ
แม่งไอ้เหี้ย
ธนูขุดอยู่
กูนึกว่าใครแม่งจ่อหัวกูได้ไอ้สัตว์ไอ้พวกที่นี่
นี่ไง มันเจาะหัวมึง เลือดมึงเหลืออะไรวะกินอาหารด้วยนะเพิ่มเลือด
อืม
ไปพี่ก้อง เริ่มสตาร์ทกดเลย
แต่ก็จี้หัวกูได้ไอ้สัตว์รำคาญ
กดเลยกดเลย เปิดสิเปิดสิ
ไม่เอาดิ่งสักทีไหม
อีกออมเราไปฝั่งนู้นแล้วอ่ะ แตกเฮ้ยไม่แตก
เป๊ะอ่ะ
โอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยลงข้างหน้านู่นเลย
อะไรวะ
ลงอย่างลึกเลย
เฮ้ย เฮ้ยในบัว
เราด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไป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 
แหวนไปละ
เฮ้ยชิบหายแล้ว
อ้าว
ตุ่ม มาอย่างชายชะกัน
อ่ะ
ขึ้นสิวะ
มาแล้ว
มา
ตุ้ม
ไปไปไป
ใช้วิธีกูใช่ไหม
ไปไป กูไม่เป็นคนอื่นไม่กูโดดอย่างเดียว
ไว้ ลิงความเร็วสูงสุดเจน
เป็นยังไงแล้ว ได้เหรอวะ ได้เหรอวะ
ได้ นี่ไง
มาเธอบล็อก
เนี่ยธรรมดานะ เนี่ยสูงสุด
เร็วมากกว่าเร็ว เฮ้ยสหายป่ะพี่เฮ้ยแวะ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 
เฮ้ย
แวะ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 กูต้องการทรายเฮ้ยหมู่บ้านปะหมู่บ้าน
เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย
เซฟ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 
หมู่บ้าน หมู่บ้านทราย
หมู่บ้านอะไรวะ
เซฟเซฟ
กู save เลย
มุ้ยหมู่บ้านอะไรสิ
กู save กูกูขอ
ไอเกมโมไอเกมโม ในเตียงในเตียง
ขอ ปั๊บปั๊บ
ปัดยากูมาด้วยไหมเนี่ย
ปั๊บปั๊บ
เราขอตัดไปช่วงที่เราเคลียร์ของอะไรเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำกันแป๊บนึง
ปั๊บ เราด้วยเราด้วยเราด้วย ขึ้นเรือวุฒขึ้นเรือ ไปดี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 หยุดไหม
โอ้ย อ่ะลองดู
เดี๋ยว ไม่น่าใช่ พี่กล้องผมปานะ
อืม เห็นไหมมันย้อน
เราใกล้ถึงละ ขึ้นสิวะ ไป
ไม่
ข้างล่างนี่เหรอ
โอ้โหโคตรเหี้ยเลยนะ
กูต้องเจอในน้ำเยอะเหรอ กูยังเกลียดน้ำเลย
เหี้ยหนี หนีไม่พ้นจากน้ำจริงๆนะเนี่ย
ทางเดิมแล้วนะพี่ จุดไหม
อันไหนลองปลา
อ้าว กลางปลาดิ อ่ะไหนอะลงแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อเอ้ย ไม่ไม่ไม่มันยังไม่ลง
ยังเหรอ
เออขึ้นเรือมา
เอ้ากดผิด งั้นกูขึ้นไก่วุฒดีไหมเนี่ยไปเลยพี่ แถวนี้แน่เลยขอแถวนี้เถอะนะกูขี้เกียจบนบกว่ะเอ้ยกูขี้เกียจในน้ำว่ะ โอ้โอ้เด็ดวับ
ให้มันเข้าในในนี้ไปเลยเหรอ
เหรอ
ไหนลองขึ้นที่สูงดิ
กำลังขึ้น
เอาเจลองปลาดู
ไม่สูงไม่พอกูขออย่างนี้ต่ออีก
ปาเลย
ไปเลยลูกพ่อ เป็นไงบ้างพี่
ไอ้เหี้ยจริงจังมันจะดิ่งตรงนี้เลยใช่ไหม
มันดิ่งลงไปวะ
ดิ่งตรงนี้เหรอ
นี่ไง
ไปเลย
ตรงนี้เลย
งั้นขอประตูวะแป๊บแถวบ้านนี่เฮ้ยลองวาร์ปแถวบ้านเลย ประตูอยู่แถวบ้าน
ใช่เหรอ
เออเฮ้ยขอไป อย่าเพิ่งดีกว่า ขอข้างในในบ้านขอไปขุดข้างในดีกว่า ดิ่งเหรอพี่
อืม
วุฒ
หึ
เตรียมของเจ้าซะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยจริงจังวะเนี่ย
อะไรวะ creeper เหรอ พี่พ้องพี่พ้อง creeper ข้างหลังพี่อะ โอ๊ยจะ ตกมาเจอมึงเลยเนี่ย โอ้เยอะมากค่ะ
พุทธจะโดดลงมาเลยไหม
ก็โดดลงเลยเหรอ
อะไรไม่ต้องขึ้นมากูกันมึงละ
พี่ว่าไหวไหมล่ะ
โอ้ยเจ็บหนักนั่นน่ะ ขอปิดให้ก่อนนะขอปิดก่อนนะพี่แอม
อ๋อ ไอเหล็ก
เฮ้ยโอ้โห
เจอแล้วเหรอ
เออมันขึ้น achievement แล้วเนี่ย
เดี๋ยวทีแรกทำประตูวับ
โอ้ย
อาทิจุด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 นี่โอเคขึ้นละ โอเคทำตรงนี้เลยแล้วกัน
ยัง
เดี๋ยวค่อยไปนั่งทำในนรก ตรงประตู
ตอนนี้ต้องหาแล้วว่าประตูพอทอยอยู่ไหน
ใช่
เฮ้ยโอ้โหเจอ diamond
เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนนะพี่
เช็คอะไรวะ
เช็คที่อยู่
เฮ้ยห้องสมุดเจน
ของประตู แถวไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่ได้แถวนี้ด้วย ขอเช็ค เฮ้ยแถวบ้านเรา สุดยอด แถวบ้านพี่แถวบ้านแถวบ้าน
ดีเลย
ใช่ใช่เห็นประตูเลยเห็นเมื่อกี้เห็นเห็นนี่นะ ไหนวะ พี่กองกูอยู่ในของโลกวะเฮ้ยเฮ้ยเจอประตูแล้ว
แต่
ผมเจอประตูแล้วผมเจอประตูแล้ว
เออเออตัดขาเลยตัดขา
พี่มาตรงมา มาตรงมาตรงประตูมาตรงประตู
โอ้ย
เจอกันที่ประตูเจอกันที่ประตู
ตัวเหี้ยเนี่ย อ๋อหนอน
นี่นี่พี่ก้องมันอยู่นี่
พี่เดินกลับมาละ
นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่นี่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่เห็นไหมข้างหน้าเราข้างหน้าเราเอง
มามามา
อ๋อตัวอะไรวะ ไอ้วาด
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ถอยมาถอยมากูจะตบ
ข้างหน้าไหน
ตัวเหี้ยวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเคลียร์ตัวนี้ให้วุฒก่อน เคลียร์มาละ มามาทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่พี่
หนอนไอ้เหี้ย
นี่ไง
โอ้โห
เดินมาสองเก้าถึงเลยพี่
น้ำมันทักไหม
ไม่มีทอสแล้วเหรอ
เคลียร์ก่อน
เอาละครับสำหรับวันนี้นะฮะเอ๊ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์กันก่อนครับพี่เคลียร์
ฝากแป๊บ ฝากดิวุฒ
อ่ะ อ๋อได้แล้ว
ขายเท่าไหร่
มันพออยู่แล้ว
ออกปุ่มพอหมดแล้ว
ตูมเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
มังกร เออเล็ก
ไหวเหรอ
ไปนั่งเก็บของที่ไม่จำเป็นกันเนี่ย
ไม่ไม่เราไม่มีเตียงขอทำเตียงก่อนไหมพี่
ได้ปะ จบคลิปไหม
จบคลิปกันไปทุกคน สำหรับวันนี้ ก็เจอประตูมังกรอะไรเรียบร้อย
ใช่
ก็ ไม่มีอะไรมากนะ เราจะไปเตรียมของไว้สู้กับมังกรคลิปหน้า จะเป็นอะไร เจอที่ไหน เราทำประตูผ่านไปได้หรือไม่ คอยดูกันนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดจับกดกระดาษจ๊ะ เอาใหม่นะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะ <laughs> สวัสดี บายทุกคน ขอบ้านก่อนนะ
ไปจ้า